เป็นตาแซ่บบ่ ฝีมืออันมาดามติ้งเองนี่ เฮ็ดให้เบิ่งคลิปแล้วนะ สูตรอันเนื้อแห้งแบบโบราณโบราณ เอาสับหน่อไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ บักอือหรือฟักทองเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้น เฮ็ดกับข้าวค่ำเด้อพี่น้องมื้อนี้ จักสิได้กินทุ่มใดโมงใดเนาะ กว่าสิแล้ว แล้วพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องป้องปายนภาลัย
ฟ้ามืดมาแล้ว ฝนตกรินเบิดมื้อมื้อนี้ เฮาก็สิแจ้ง ก็ได้ออกมาซื้อกับข้าว คือจะกินแกงหน่อไม้ สิแกงทันอยู่บ่น้อ ค่ำละ ถ้าฝนหยุดตก บ่อยากออกมาตอนฝนตก เดี๋ยวนี้ก็สิลงอีกละ ฝนก็ได้ ฝน ให้เอาทิศ เอาทิศถ่าอยู่นี่เด้อ อันนี้ ทิศนี่ ถ่า เฝ้ารถถ่า มาซื้อกับข้าวอีกพี่น้องมื้อนี้ มา T&T สิแกงหน่อไม้มื้อนี้ หน่วยนี้นะ เอาสองหน่วย เป็นหนึ่งให้บักฮันเตอร์ นี่นะ แกงนะ ตัวนี้หรือว่าตัวนี้เปิด เอาแบบใด เอาแบบใด แบบใหญ่นี่ปะ บักฟักทอง เห็ดนางฟ้าหน่อยๆ อยู่ ไปใส่มัน เนี่ย พอดีงาม ฝนตกดีดี ช่วงนี้ วันหยุดมาแล้วแม่นฝนตกโลด สิไปเที่ยวไสก็ไปบ่ได้ ติดฝน กินแกงหน่อไม้นำกันเนาะ ฝนตกรินแบบนี้ เข้าบรรยากาศคือกันเด้ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ กับฝนตกริน King Oyster Mushroom เขาเอิ้น ตัวนี้ กินกับฮอตพอตก็แซ่บ มักเอามากินกับฮอตพอต เอาปิ้งย่างก็แซ่บ จักสิแม่นแกงเห็ดหรือแม่นแกงหน่อไม้นะมื้อนี้ ใส่เห็ดหลาย เมนูแกงหน่อไม้กระป๋องพี่น้อง อยู่แคนาดาบ่มีหน่อไม้สด ได้กินหน่อไม้กระป๋องก็ถือว่าดีเติบแล้ว เอาข้าวเบือกันเด้อ สินึ่งข้าวเหนียวกิน ก็เอาข้าวมาไว้ถ้าเฮ็ดข้าวเบือ นึ่งข้าวเหนียวกินกับแกงหน่อไม้ แกงเปอะเนาะ คล้ายๆ แกงเปอะ เขาเรียกว่าแกงเปอะแล้วนี่ ใส่สารพัดผัก หมาฮันเตอร์ก็มักกินนึ่งบักอือเด้พี่น้อง หมาก็มักกินบักอือ เหลือนี่ก็สิได้ คือสิบ่ได้ใส่เบิดหน่วย สินึ่งให้ฮันเตอร์กิน ฮันเตอร์มักกินนึ่งบักอือ มาเบิ่งหน้าตาหน่อไม้กระป๋องพี่น้อง บ่มีหน่อไม้สด กะแกงใส่หน่อไม้กระป๋องเอา บ่มีหน่อไม้สดกะใส่หน่อไม้กระป๋องเนาะ ถือว่าโชคดีแล้วยังได้กินแกงหน่อไม้ ย่านางกระป๋องค่ะ ถือว่าโชคดีหลายเติบละค่ะ ยังมีย่านาง ยังมีหน่อไม้ให้กินอยู่ มาอยู่ถึงแคนาดา ก็สิแกงกินแบบนี้ค่ะ เอามาหั่น เอามาสับซะก่อนบ่ ฮือเขาเอิ้น เอามาจั่งใดล่ะ มาหั่นเป็นชิ้นๆ บางๆ ซะก่อน ซอยซะก่อนเนาะ เอิ้นว่าซอย เดี๋ยวสิเฮ็ด เห็ดเฮาค่ะ มันสิเป็นแกงเห็ดหรือสิเป็นแกงหน่อไม้เนาะบัดนี้ หลายขนาดเห็ดก็ได้ บักอือหรือฟักทองเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้น เฮ็ดกับข้าวค่ำเด้อพี่น้องมื้อนี้ จักสิได้กินทุ่มใดโมงใดเนาะ กว่าสิแล้ว เฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อไว้จั่งซี้พี่น้อง ผักอีตู่ เอามาแต่เมืองไทยแล้วเอามานึ่ง เอามานึ่ง พอให้มันลวกๆ ยุบๆ ลง แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้อง ใส่บักพริก ที่ตำใส่กับหอมแดงเนาะ แกงหน่อไม้ ตัวดูดก่อนเด้อ ดูดเอากลิ่นเอาควันออก เสียงดังแน่จักหน่อยหนึ่ง ใส่ข้าวเบือ ปิดตัวดูดก่อน บ่ได้ยิน บ่ได้ยินเสียงหยัง ปิดตัวดูดละ ดูดเอากลิ่นปลาแดก ออกนอกบ้านพี่น้อง ว่ากับคิงมัชรูม ใส่เข้าไป ว่าสิเอาผักกะแยงมาใส่อยู่ แต่ว่า โอ๊ย ใส่ผักอีตู่แล้วก็พอเนาะ มันสิดับกลิ่นผักอีตู่เนาะ มักให้มันหอมแบบผักอีตู่ดีกว่า ก็เลยบ่เอาผักกะแยงมาใส่ มีขายอยู่แต่ว่าบ่เอา ผักอีตู่บ้านเฮาพี่น้อง เอามาแต่เมืองไทย 2 ปีละ กินเด็ก ยังหอมกลิ่นผักอีตู่อยู่ เขียวอยู่คือเก่าอยู่ บ่ดำ ถ้าเฮาแช่โลดมันสิดำ ต้องเอามานึ่งให้มันใบมันยุบแหน่หน่อยหนึ่ง รสชาติพอดีเลยพี่น้อง ความเผ็ดความเค็ม กะถืกพอดีรส ชิมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เอาเห็ดใส่ละ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่ผักอีตู่บัดนี้ ผักอีตู่ลงไป แล้วแล้วพี่น้องบัดนี้ แกงหน่อไม้เฮาแล้วแล้ว แล้วแล้วค่ะ กินได้เลยบัดนี้ หิวข้าว กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ประเทศแคนาดาพี่น้อง แกงหน่อไม้มาแต่เมืองไทยพุ้นละ บัดนี้สิทอดเนื้อแห้งเด้อพี่น้อง ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมัน มีหลายฟังก์ชันตัว ตัวนี้แม่นแบบทอด ระบบทอด ตัวนี้เวลาเราต้องการอุ่นเนาะ คันตัวนี้แม่นปิ้ง ตัวนี้เป็นระบบปิ้งย่าง นี่ก่อน แล้วก็ใส่ระบบปิ้ง อุณหภูมิ 375 องศาพอดี เอาอันปิ้งจัก 5 นาที ใช้เวลาปิ้ง 5 นาทีเอา เนื้อแห้งเฮ็ดมื้อนั้นพี่น้อง สิปิ้งสิทอด ทอดก็บ่ต้องใส่น้ำมันเนาะ เหมาะสำหรับคนที่บ่อยากกินน้ำมัน หรือว่าพวกที่ไดเอทเนาะ บ่ใส่น้ำมัน ซี้นทอดเฮา บ่ได้ทอด เป็นซี้นปิ้ง ใส่ระบบปิ้งเอาพี่น้อง 5 นาที ตอนนี้ 3 นาทีผ่านไปแล้ว สุกแล้วพี่น้อง เนื้อปิ้ง ใส่ระบบปิ้งเอาพี่น้อง บ่ได้ทอด บ่ได้ใส่ระบบทอด เอาปิ้ง เป็นตาแซ่บบ่ ฝีมืออันมาดามติ้งเองนี่ เฮ็ดให้เบิ่งคลิปแล้วนะ สูตรอันเนื้อแห้งแบบโบราณโบราณ สมัยแม่เฮ็ดสู่กิน เพิ่นใส่แต่เกลือใส่น้ำปลา แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่ง แล้วตากแดดแค่นั้น เอามาทอดกิน มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเนาะ